รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนว่าทุกคนที่เปิดมารอดูเราสองคนจะต้องเป็นคนรักสุขภาพแน่ๆ
ใช่แล้ว
คนสมัยนี้เนี่ยอายุเขาเรียกว่า life cycle เนี่ยอายุยืนมากขึ้นนะคะ
ใช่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 อันนี้เรื่องจริงอืม
ทำให้เราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มภาคภูมิ
อื ม
<laughs> วันนี้คุณหมอก็เลยจะชวนเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงวัยอีกแล้ว
ใช่แล้ว
ค่ะ
ทำยังไงให้ห่างไกลจากภาวะสมองเสื่อมที่เรียกว่าอัลไซเมอร์
โอ้ยคำนี้น่ากลัวคุณหมอ
ไม่อยากเป็นโรคฮิตนี้เลยคุณแนน
ไม่อยากอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูแลสมองของเราไว้
อืม ใช่ค่ะ
ให้ห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์
ค่ะอืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ดูแลได้
ค่ะ
จะเป็นยังไงต้องดูรายการเราวันนี้นะคะ น่าสนใจจริงๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะหมอชวนคุยสัปดาห์นี้นะคะ คุณหมอชวนพวกเราคุยถึงเรื่องของคนสูงวัยที่จะห่างไกลอัลไซเมอร์จริงๆฟังแล้วดูย้อนแย้งเพราะส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าพอยิ่งแก่ตัวไปมันจะเข้าใกล้อัลไซเมอร์ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
อืม ใช่ เราก็เลยต้องคุยกันหน่อยว่าทำไงถึงจะสูงวัยแล้วให้ห่างไกลอัลไซเมอร์
นี่ไง สำคัญมากเพราะไม่มีใครอยากจะสูญเสียความทรงจำนะคะคุณหมอ่ค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคนี้กันนะคะโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันคือโรคเกี่ยวกับอะไรแล้วอาการเขาเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
เออ ใช อัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคสมองเสื่อมที่พบบ่อยที่สุด
แค่เกริ่นมาก็น่ากลัวแล้วคุณหมอคะ
<laughs> จริงๆ
อืม
เราจะพบว่าในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาสมองเสื่อมหรือสมองเสื่อมถอยลงเนี่ย2
ค่ะ
ใน 3เนี่ยเขาเป็นโรคอัลไซเมอร์
อืม
โดยเริ่มจากการสูญเสียความทรงจำก็เริ่มจากหลงลืม
ค่ะ
มีบุคลิกภาพหรือว่ามีพฤติกรรมหรือนิสัยบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาไม่สามารถที่จะสนทนาโต้ตอบได้หรือไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติได้จนกระทั่งจะต้องอยู่ในความดูแลของคนอื่นก็คือไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้คือไม่รู้สึกตัวไม่รู้เรื่องแล้วนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากมีการผิดปกติของโปรตีนบางชนิดก็คืออะไมลอยด์กับทาวโปรตีนนะซึ่งไปสะสมอยู่ในเซลล์สมองบางบริเวณแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาคราวนี้เซลล์สมองโดยปกติเขาทำงานเขาจะมีการสื่อสารส่งสารสื่อประสาทมาเพื่อจะให้ สมองทำงานปกตินะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับเรื่องของความจำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในตัวโรคอัลไซเมอร์เองเนี่ยก็จะมีปัญหาไอสารสื่อประสาทสมองตัวนี้มันเสียไปมันก็ทำให้เซลล์สมองไม่สามารถจะสื่อสารกันแล้วทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของความจำจริงๆอาการของผู้ป่วยเนี่ยเขามีหลายระยะ เขามีตั้งแต่ระยะเริ่มแรกที่เริ่มมีปัญหาเรื่องของความจำกับพฤติกรรมระยะของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆระยะแรกเนี่ยก็จะเป็นระยะที่เขามีความผิดปกติเรื่องของการเรียนรู้ก่อนก็คือเริ่มมีปัญหาเรื่องของความจำแบบน้อยๆ แต่ว่าคุณยังใช้ชีวิตประจำวันได้อยู่คือจำไม่ได้แล้วก็จะพูดซ้ำๆถามซ้ำๆ
ค่ะ อืม
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิด แต่ว่าคือจำไม่ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามในกลุ่มคนที่เป็นน้อยๆเนี่ยเวลาที่ไปตรวจ นะไปตรวจไปทำเทสไปการทำการทดสอบต่างๆเนี่ย ทางสมองหรือทางสภาพจิตเนี่ย ปกติบางคนก็อาจจะคิดว่าอ๋อก็เป็นเพราะว่าเราอายุมากขึ้นนี่นะก็เลยเราทำให้โฟกัสหรือว่าสมาธิเราเสียไปก็เลยทำให้เราจำไม่ได้ว่าเรากำลังทำอะไร
อื มค่ะ
อยู่ซึ่งจริงๆอันก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นความจำระยะสั้นแต่ความจำระยะยาวเรายังจำได้หมด
ค่ะ
เช่นเลี้ยงที่ไหนจบที่ไหนบ้านเคยอยู่ตรงไหน
จำได้
พวกเนี้ยจำได้ไม่มีปัญหาการตัดสินใจช้าลงคิดนานขึ้น
อืม อืม ค่ะ
มันไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิมนะ
อืม
แล้วก็อารมณ์เราก็จะเปลี่ยนไปมีความวิตกกังวล
ค่ะ
มากขึ้น อารมณ์แปรปรวนมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปตรวจอย่างเงี้ยเราจะได้รับการวินิจฉัยว่าเราเป็นหรือไม่เป็นเขาจะมีการแบ่งระยะของโรคหรือว่าอาการไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ใช่ใช่แต่พอเป็นระยะแรกเนี่ย
มันอาจจะไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจน
อ๋อ
พอระยะปานกลางเนี่ยเขาก็จะมีการสูญเสียความทรงจำระยะสั้นแหละทีนี้
อื
แล้วก็ความรู้ทั่วๆไปก็จะค่อยๆค่อยๆบกพร่องไปเริ่มจำชื่อจำเพื่อนไม่ได้จำคนในครอบครัวไม่ได้จำภรรยาจำสามีไม่ได้จำลูกไม่ได้เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับคนแปลกหน้าตลอดเวลา
ม อืมอืม
แล้วคราวนี้เนี่ยการพูดการใช้ภาษาตอนนี้เริ่มบกพร่องชัดเจนละคือแบบไม่สามารถจะเรียกสิ่งของที่อยู่ต่อหน้าได้แก้วน้ำเรียกไม่ได้ช้อนส้อมเรียกไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือจะเริ่มทำกิจวัตรประจำวันลำบาก
อื
เช่นจะใส่เสื้อไม่รู้จะใส่ยังไงติดกระดุมไม่เป็นใส่กางเกงไม่ได้ก็จะมีพฤติกรรมที่เริ่มแปรปรวนมากขึ้นเรื่อยๆหรือไม่เหมาะสมเรื่อยๆที่หมอเจอบ่อยๆเวลาคนไข้มาเนี่ยระยะปานกลางนี้คุยอยู่ก็ด่าขึ้นมา
ม ติดกระดุมไม่เป็นแล้ว โอ้โฮ ค่ะอืม ค่ะ
หรือพอรู้สึกร้อนเนี่ยถอดเสื้อผ้าเลย
อืม
เป็นภาวะอารมณ์แปรปรวนภาวะที่ควบคุมไม่ได้ว่าอันนี้คือเหมาะสมอันนี้คือไม่เหมาะสมคือพฤติกรรมเรื่องของความไม่เหมาะสมเนี่ยมันมากขึ้น
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็พอไปถึงระยะสุดท้ายเนี่ยอันนี้ความทรงจำทั้งระยะสั้นระยะยาวหายไปหมดจำอะไรไม่ได้เลยนะแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้นะระยะที่แล้วเนี่ยเป็นระยะก้าวร้าว
ค่ะ ค่ะ
ระยะถัดมาก็คือเป็นระยะไร้อารมณ์
อื
ไม่แสดงอารมณ์ไม่ฮือไม่อืออะไรทั้งสิ้นไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
ม ไม่หือไม่อือ โอ้โฮ ค่ะ
คือนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงเฉยๆอันนี้คือเป็นภาวะสุดท้ายซึ่งพอถึงภาวะนี้ส่วนใหญ่แล้วคนไข้จะเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ อืม อืม
ที่มาจากการที่มันไม่ได้ขยับตัวไม่ได้อะไรยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นปอดบวมติดเชื้อหรือไม่กินอาหารก็ทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารแล้วก็เสียชีวิตจากผลข้างเคียง
ค่ะ อืม มันมีปัจจัยอะไรที่จะเสี่ยงทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคนี้ทุกคนก็เสี่ยงสิคะเพราะทุกคนต้องแก
แก่ลงหมูแดงใช่ทุกคนก็เสี่ยงเพราะจริงๆแล้วเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอายุเกิน65ปีเนี่ยคุณจะ
่ ค่ะ มีความเสี่ยง
เพิ่มอัตราความเสี่ยงทุกๆ5ปี double
โอ้โฮ
แต่ว่าอย่านึกว่าคุณอายุน้อยแล้วคุณจะไม่เป็นนะ
อืม
อายุน้อยก็เป็นได้เริ่มได้ตั้งแต่40 ปีขึ้นไปเลยคุณก็สามารถที่จะมีความเสี่ยงของการเกิดเป็นอัลไซเมอร์ได้โดยเฉพาะถ้ามีประวัติในครอบครัวมีน้ำหนักเกินมีปัญหาเรื่องของอินซูลินมีปัญหาเรื่องของเบาหวานคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์เพราะว่าเบาหวานเนี่ยส่งผลต่อหลอดเลือด
ค่ะ
หลอดเลือดส่งผลต่อการพัฒนาการเจริญของเซลล์ต่างๆโดยเฉพาะเซลล์สมอง
อืม ค่ะ
หรือกรณีที่เรามีปัญหาโรคที่เกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด
ค่ะ
คืออะไรที่มันเกี่ยวกับหลอดเลือดเนี่ยคุณก็จะส่งผลต่อความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ทันทีการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งส่งผลต่อหลอดเลือดก็จะเพิ่มความเสี่ยงของอัลไซเมอร์สาเหตุหนึ่งที่สำคัญของอัลไซเมอร์เนี่ยมาจากภาวะสารอนุมูลอิสระที่สูงนั้นเขาก็มีการศึกษานะว่าอุ๊ยถ้าสมมุติเราเอาสารต้านอนุมูลอิสระที่ส่งผลต่อหลอดเลือดซึ่งตัวที่เขามีการศึกษามากก็จะเป็นวิตามินซีวิตามินอ
เสี่ยง ค่ะ
e, นะกรดโฟลิก นะรวมถึง B12 เพราะเรารู้ว่าการขาดพวกนี้มันจะทำให้ระดับการอักเสบในหลอดเลือดหรือโฮโมซิสเตอีนเนี่ยสูง เขาพบว่าถ้าเราไปทำให้การอักเสบในหลอดเลือดลดลง พบว่าความเสี่ยงลดลงแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีอาการแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้ความจำกลับมา
อ๋อ
คือเราลดความเสี่ยงได้แต่ถ้ามันเสียไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ถ้าเป็นไปแล้วกลับไม่ได้
มันไม่สามารถที่จะทำให้ภาวะสมองเสื่อมดีขึ้น
ค่ะ
หรือทำให้กลับคืนสู่สภาพปกติได้
อืม
คือมันเป็นโรคที่น่าเศร้ามากเพราะว่าปัจจุบันมันยังไม่มีวิธีรักษา
อืมเพราะฉะนั้นแล้วเราทำความรู้จักกันไปแล้วน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะคุณหมอค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูวิธีการจะดูแลตัวเองยังไงล่ะให้เรามีความเสี่ยงที่มันจะห่างไกลจากโรคนี้ให้มันน้อยที่สุดเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงสุดท้ายค่ะช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออลติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง <laughs> หน้าสวยหุ่นเป๊ะนะคะดูรายการเราต้องดูแลตัวเองดีๆด้วย
สมองต้องดีด้วยคุณแนน
อันนี้สำคัญที่สุดค่ะคุณหมอคะ
<laughs> สำคัญที่สุด
แนนกำลังแบบว่านั่งทบทวนว่าเอ๊ะอาการที่คุณหมอบอกไปนี่เรามีบ้างไหม
<laughs> มึน <laughs> คุณแนนมีไหมอ่ะ
มีบ้างค่ะมีบ้าง
มีบ้างไหมหาเพื่อนหาเพื่อน
มีบ้าง <laughs> แต่ยังไม่ขนาดแบบว่าเบลอนึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกแต่ว่าสมองอะช้าลงกว่าตอนสาวๆเยอะคุณหมอค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาดูเรื่องของวิธีการรักษาโรคอัลไซเมอร์กับวิธีการป้องกัน
อืม อืม ค่ะ
เริ่มต้นก่อนถ้าเกิดเราป่วยเราเป็นแล้วอย่างเมื่อกี้คุณหมอบอกว่ามันรักษาให้หายขาดไม่ได้
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าอัลไซเมอร์เนี่ยมันเกิดจากอะไรแนๆ
ค่ะ กันแน่
ป้องกันก็ยาก แต่เรารู้ว่าโอเคนะ
อืม
หลอดเลือดเนี่ยเป็นตัวการสำคัญ เพราะว่าหลอดเลือดถ้าไม่ดี
ค่ะ
มันก็จะนำเลือดไปเลี้ยงไม่ดี ออกซิเจนไม่ดี มันก็เสื่อมเร็ว
ค่ะ
อันนี้คืออันที่เรารู้ เพราะฉะนั้นเราก็แก้ไขเฉพาะอันที่เรารู้เนี่ยได้
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุจริงๆเขายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นการจะทำให้หายขาดเนี่ย ยาก
อืมมันไม่เหมือนว่าเป็นโรคนี้กินยานี้แล้วจะหาย
ใช่ ไม่หมายว่าโอเคฉันเป็นโรคนี้เกิดจากเชื้อนี้เอายาฆ่าเชื้อโรคไปแล้วจบมันไม่ใช่นี่คือความยากของมัน
ค่ะ อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีแต่ว่าการใช้ยาไปช่วยเรื่องทำให้มีการขยายตัวของหลอดเลือดแล้วก็การปรับเรื่องของความคิดและพฤติกรรมคือช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้นชั่วคราว
ค่ะ
นั้นการรักษาด้วยยาเนี่ยเรื่องของความจำเสื่อมในปัจจุบันเนี่ยก็จะมียาอยู่4ชนิดที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็อนุญาตให้นำยา4ประเภทเนี่ยเอามาใช้ในการรักษากลุ่มคนไข้อัลไซเมอร์ได้ แต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีการนำเอา สารสมุนไพรเอามาใช้ในการรักษาอัลไซเมอร์ตัวอย่างเช่นใบแปะก๊วย
อื ม ค่ะ
ซึ่งเรารู้ว่าใบแปะก๊วยเนี่ยช่วยเรื่องความจำแล้วก็เขาพบว่ามันช่วยบรรเทาอาการแต่ว่าการศึกษาในเรื่องนี้มันก็ยังไม่ชัดเจน
ค่ะ
นอกจากนี้มีอะไรอีกวิตามินอ e.
อืม
โดยสารวิตามิน E ที่เอามาใช้เนี่ยมันต้องใช้ในปริมาณสูงแต่ว่ามันก็อาจจะไปเพิ่มปัญหาอื่นๆได้เพราะอาจจะทำให้เลือดเนี่ยมีการแข็งตัวน้อยลงนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็มีการรักษาอารมณ์และพฤติกรรมที่รุนแรงของคนไข้โดยใช้กลุ่มพวกการรักษาทางโรคจิตหรือจิตเวชเข้ามาช่วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะมาดูว่าควรจะใช้ยาอะไรหรือรักษาโดยไม่ใช้ยา
อืม ค่ะ
หรือรักษามุ่งเน้นที่การกระตุ้นสมอง ซึ่งการกระตุ้นสมองก็จะมีหลายแบบคุณแนน ศิลปะบำบัด
ค่ะ
ดนตรีบำบัด การใช้สัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือเป็นการบำบัดโดยการระลึกถึงเรื่องราวในอดีต เช่นอาจจะให้ทำกิจกรรมดูภาพถ่าย หรือทำกิจกรรมอะไรในอดีตที่คนไข้ชอบ หรืออะไรที่เขาแบบคุ้นเคยมาในอดีต อะไรที่เป็นความทรงจำที่ดีในอดีตของเขาก็เอามาใช้ช่วยนะ หรือบางทีอาจจะต้องสร้างสถานการณ์ซึ่งไปกระตุ้นการรับรู้ หรือไปกระตุ้นการมองเห็น กระตุ้นการเคลื่อนไหว หรือกระตุ้นการสัมผัส เพื่อจะทำให้คนไข้เขาอยู่ในสภาวะที่เขา พยายามที่จะกระตุ้นความทรงจำเขากลับมา ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะคุณแนนไม่ง่ายไม่ง่ายนะ
ค่ะอืมค่ะ
อันนึงที่สำคัญคุณแนนคือการดูแลผู้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆคือคนที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยจะต้องเข้าใจต้องยอมรับไม่ทอดทิ้งคือต้องรู้การดำเนินของโรคว่าการดำเนินของโรคมันเป็นยังไงคนไข้เนี่ยต้องการความช่วยเหลือยังไงยิ่งอยู่ในระยะท้ายๆเนี่ยจะดูแลยากมากงั้นคนที่ดูแลเองเนี่ยต้องอดทนต้องไม่ทอดทิ้งคนไข้เพราะถ้าเขาทอดทิ้งคนไข้อาการคนไข้ยิ่งแย่ลงเพราะเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเขาเหมือนอยู่คนเดียว
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันคุณแนนรู้ไหมคนที่ดูแลผู้ป่วยเองเนี่ย ก็มีความสำคัญมากที่เราจะต้องดูแลตัวเราด้วยใช่
อืม ตัวเราเองก่อนค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเราจะอาจเกิดภาวะซึมเศร้าได้
อืมจริงจริงค่ะ
เพราะยิ่งเกิดภาวะซึมเศร้าตัวเราเองก็อาจจะแย่ลง
ค่ะ
นั่นหมายความว่าตัวเราเองก็จะต้องดูแลตัวเองมีวิธีที่จะคลายความเครียดคลายความทุกข์อาจจะต้องมีช่วงหยุดดูแลเขาหาคนอื่นมาดูแลตัวเองแล้วตัวเองได้มีช่วงพักบ้าง
อืม ค่ะ
เพื่อจะทำให้เราสามารถจะดูแลผู้สูงอายุดูแลพ่อแม่เราให้ตลอดรอดฝั่งไปได้
อา สำคัญจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ไม่ง่าย
ในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยอัลไซเมอร์คือต้องเข้าใจเข้าใจมากๆแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราสามารถป้องกันได้ไหมคะให้ห่างไกลจากอัลไซเมอร์ได้อะค่ะ
ดูแลหลอดเลือด
สำคัญมาก
ถ้าเรารู้อยู่อย่างเดียวแหละว่าใช่
keyword นี้เลยหลอดเลือดต้องดี
เรารู้ว่าหลอดเลือดต้องดีเพราะว่าหลอดเลือดมันเป็นตัวที่ทำให้ไปเลี้ยงเซลล์สมองนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราจะต้องดูแลหลอดเลือดเราให้ดีลดตัวอะไรก็ตามที่ทำให้หลอดเลือดเราแย่ลง เราพูดกันอยู่ตลอดเวลาในรายการบุหรี่
เหล้า อื
นะ
ม
ป้องกันภาวะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อเซลล์สมองนะควรจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในสัดส่วนที่พอเหมาะนะมีตัวไขมันดีนะที่ช่วยเรื่องของสุขภาพหลอดเลือด
อืม ค่ะอา
นะอะไรที่ช่วยสุขภาพหลอดเลือดเนี่ยทำเลยนะมันออกกำลังกายนะเพราะเขาพบว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยเพิ่มระบบไหลเวียนพอระบบไหลเวียนดี
ค่ะ
เลือดก็ไปเลี้ยงสมองดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการออกกำลังกายก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการลดอัลไซเมอร์
ค่ะ
คราวนี้ก็ถามว่าแล้วควรจะออกกำลังกายนานเท่าไหร่ล่ะเขามีการศึกษาเหมือนกันก็คือให้ออกกำลังกายอย่างน้อย
อืม
20-30 นาทีนะให้เหนื่อยแล้วก็ออกกำลังกายอย่างน้อยใน2ครั้งต่อสัปดาห์ขึ้นไปจะพบว่าลดความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ 2 ครั้งต่อสัปดาห์เองครั้ง่ละ 20-30 นาที
ใช อันนี้ช่วยลดความเสื่อมได้แล้วก็นอนหลับให้ดี
อืม
เพราะการนอนหลับเนี่ยเป็นการซ่อมแซมเซลล์ของร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของเซลล์สมองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมอย่าเกิดภาวะเบาหวานเบาหวานเมื่อไหร่แล้วหลอดเลือดเสีย
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมการรับประทานอาหารนะอย่านอนดึกเพราะนอนดึกก็ทำให้เรามีปัญหาอินซูลินได้
อืม
มีงานวิจัยที่พบว่าถ้าเรามีฝึกสมองอยู่ตลอดเวลาเราจะกระฉับกระเฉงทั้งเรื่องของร่างกายทักษะการใช้ความคิดอย่างเช่นอะไรบ้าง อ่านหนังสือ
อา
เขียนหนังสือ
ค่ะ
เรียนรู้ภาษาใหม่ๆเล่นดนตรี
อืม ค่ะ
เล่นเทนนิสเล่นเกมนี่ช่วยเยอะนะมันจะเดี๋ยวนี้มันจะมีในแอปมือถือเนี่ยมันจะมีเกมฝึกสมอง
ค่ะ ค่ะ ให้เราได้คิด
เกมตอบปัญหาเกมต่อคำศัพท์
อ่า
ฝึกอะไรก็ตามที่เป็นฝึกการทำงานของสมองให้มากขึ้น
ก็คือไม่ให้สมองขี้เกียจนั่นแหละใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราได้ความรู้เยอะมากเอาจริงๆแล้วฟังแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเลยนะคะคุณหมอ
ค่ะ ใช
ทุกคน่มีความเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูแลหลอดเลือดของเราให้แข็งแรงเอาไว้จะได้ห่างไกลจากอัลไซเมอร์เมื่อเราเข้าสู่ช่วงเวลานั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ไม่สูญเสียความทรงจำดีๆไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะครั้งหน้าคุณหมอจะชวนพวกเราคุยเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาติดตามได้กับรายการคุยกับหมออัจจิมาฝากเอาไว้นะคะใครอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพมีโรคที่แบบเป็นแล้วรักษาไม่หายสักทีหรือมีปัญหาคับข้องใจสามารถ add ไลน์มาได้เรามี Official Line ของทางรายการนะคะมี at sign นำหน้าก่อนนะคะแล้วก็ดร.อัจจิมาก็ปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ